สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kkwan'kennocha ค่ะ ผมทรงนี้เลยค่ะที่ทุกคนเห็นแล้วก็มีคนขอเยอะมากนะคะใน TikTok ว่าอยากให้ทำผมทรงนี้ให้ดูหน่อยนะคะขวัญก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวมาทำผมทรงนี้ให้ทุกคนดูกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าผมทรงนี้เนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะและทำยากไหมไปดูกันเลยค่ะ How to การทำผมรอนนะคะ ที่คือเราจะใช้เครื่องรอนตัวนี้นะคะ ทุกคนขวัญซื้อมาจากแอปส้มเลยค่ะทุกคนนี่ตัวนี้ จะเป็นน้องแบบเนี้ยรอนเล็กๆแบบเนี้ยก็ไม่เล็กนะก็ใหญ่อยู่แบบแต่ไม่ใหญ่มากไซส์ปานกลางนะคะนี่ จะเป็นสีชมพูแบบนี้จำไม่ได้เราซื้อมาเท่าไหร่เพราะว่าซื้อมานานมากนะคะแต่แต่เดี๋ยวขวัญเนี่ยจะไปดูในแอปส้มให้นะคะว่ามันยังแบบ ยังมีลิงก์ตัวที่ขวัญซื้ออยู่ไหมนะคะถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวขวัญน่ะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะจากร้านไหนแต่ถ้าแบบขวัญหาlinkไม่เจอแล้วเนี่ยเดี๋ยวขวัญน่ะจะแปะรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะว่าตัวเนี้ยแบบจะค้นหาว่าอะไรในแอปส้มนะคะทุกคนก็ลองไปดูได้ว่าสามารถซื้อจากร้านไหนได้บ้างนะคะในแอปส้มมีขายหลายร้านเลยทุกคนเนี่ยตัวนี้เลยนะคะจะขึ้นเป็น off อย่างนี้ใช่ปะทุกคนแล้วก็กลับกดล่างสุดปุ๊บ เราจะขึ้นเป็นร้อยแปดสิบแหละ เราไปเลย แล้วกดบวกบวกไปเลยค่ะสองร้อย เพราะว่าเป็นคนใจร้อนสองร้อยเลยแล้วก็วางน้องทิ้งไว้นะคะให้เขาร้อนๆแล้วก็จะแบ่งผมเป็นสามส่วนนะคะเราจะเอาจากข้างล่างก่อนเราจะเริ่มร้อนตั้งแต่ข้างล่างก่อนนะคะทุกคนขวัญก็จะเก็บตั้งแต่ตรงนี้ไปให้เหลือแค่ข้างหลังด้านล่างนะคะ ขวัญจะเริ่มแตะช่อหลังก่อน ก็คือไม่ต้องแบบหนีบแบบไม่ต้องหนีบละเอียดขนาดนั้นทุกคนแค่แบบเออให้เขาเป็นทรงเฉยๆแบบเรามีความเซอร์อยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องเนียบทุกคนถ้าเนียบไปมันจะดูแบบไม่ฝอโอเคหนีบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็แบบแช่เขาไว้อย่างนี้สักแป๊บหนึ่ง ใช้สัญชาตญาณทุกคน แบบไม่ให้แบบผมเราไหม้ แล้วก็ตรงปลายน้องเขาด้วยค่อยๆเถิบลงมา นี่ก็จะได้แบบนี้ทุกคนเห็นไหมเขาก็ลอนแบบนี้เลยโอเคแล้วก็ขยับมาข้างหน้าตรงนี้ ระวังมือและก็หน้านะคะเพราะว่าเขาร้อนแบบ ทุกคนเขาร้อนมาก ทิ้งไว้หน่อยนึงพอไม่ต้องนานมาก แล้วก็เถิบลงมานะคะด้านล่าง นี่เขาก็จะได้แบบนี้ทุกคนเห็นไหม ช่อต่อไปก็เหมือนเดิมแล้วแค่แกะผมตรงนี้ออกมาปุ๊บ แล้วก็แบ่งให้เขาได้ครึ่งเอาเขาลงมาแบบนี้เลย แล้วก็เก็บไปแค่ครึ่งครึ่งนี้พอครึ่งข้างบนหัวสุดนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนเริ่มจากช่อหลังสุดเริ่มจากด้านหลังสุดค่ะอันไหนมองไม่เห็น หนีบไม่ได้ก็ปล่อยเขาไป เอาเท่าที่ได้ ผมทรงนี้จะไม่เน้นเนียบนะทุกคนผมทรงจะมีความแบบเนียบนิดเดียวแล้วก็เซอร์เออ ถ้าเนียบไปมันจะดูแบบ มันจะดูคุณหนูไป มันจะไม่ออกฝอ ทุกคน ทิ้งไว้ก็แบบหนีบสักประมาณแบบเออให้เรารู้ว่าเอ้ยได้แล้วแหละร้อนแล้วอะไรอย่างนี้ หยิบหยิบเขาขึ้นมาแค่นี้เลยทุกคน แล้วก็หนีบไป ร้อนเวอร์ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นลอนแบบนี้เห็นไหม แล้วก็คั่นกลางเลย แหวกผมกลางแบบนี้ แล้วก็ปล่อยเขาลงไปเลย หลังสุดเหมือนเดิม พอมาช่อนอกเนี่ย มันก็จะแบบง่ายหน่อย
So good, just flex.
นี่นะคะ แบบนี้ทั้งสองด้านเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยทุกคน ถ้าจริงใครชอบแบบแนวน่ารักน่ารักนะคะ ทรงนี้ก็สามารถทำได้นะทุกคน มันก็จะแบบออกน่ารักอะไรอย่างนี้ finish look นี้แล้วเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงคะ เดี๋ยวเราไปดู finish look กันเลย
Know it flex. Yeah, baby, do it. I'm a star, you know it flex. Yeah, baby.
โอเคค่ะ เป็นไงคะทุกคนผมลุคนี้น่ารักมาไปทำตามกันได้นะคะ ทำง่ายมากๆนะคะ ส่วนลิงก์ที่หนีบเนี่ยเดี๋ยวขวัญน่ะจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ หรือไม่ถ้าขวัญหาลิงก์ไม่เจอเนี่ยยังไงเนี่ยเดี๋ยวขวัญก็จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปที่แอปส้มแล้วก็ค้นหาแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ช่องขวัญกันด้วยนะคะงั้นไว้เจอกัน อี พี ต่อไปค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ